ขอนแก่นไม่มีร้านให้อร่อยบ้างใครรู้ว่าร้านอร่อยที่ไหนแนะนำด้วยเพราะไม่รู้มากินที่ไหนมีจะกินร้านนี้
น้ำลวกจิ้มรวมสา บะน้ำ บะน้ำบะน้ำบะน้ำจริงๆค่ะ
มาก แม่ พี่แม่ค้าร้านนี้นะ
มึงไปใส่บนมึงเข้ามาซอยกูแน่กูอยู่ผู้เดียว
เอ
เออ
เออ
อ
ใครจะกินลงอะอาหารร้านเนี้ย
ไม่ต้องกิน
ฮะ
ไม่ต้องกิน
เนี่ยโยนเยินอะไรใครจะกินพี่พี่ว่าไง
ไปเลย
ครับ
ฮะ
จำพี่เขาไม่ได้เมื่อคืน
จำไม่ได้เมื่อคืนนี้คนกลางไม่กลางกลางวันครับ กลางคืนค่ะ คนเนี้ย
อ๋อ
กลางวันกลางวันเป็นเฮียเซ้งกลางคืนเป็นเจ๊เซ้ง
อ๋อ
อะไรนะป้าป้าบอกว่าอะไรนะป้าบอกว่าอะไรลูกกอกไม่ได้กอกเลยเมื่อวานไม่ได้ไปเมื่อวานนอน
เธอ เธอเป็นผีลูกกอกเจอใครก็กอกเหล้า
เมื่อคืนนอน
ตอนแหลขอให้หายเป็นกระเทย
ขอให้ขายดี เขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไปแช่วานก็เลยตอแหลได้ไง
อ๋อ
อ่า เขาบอกว่ากฎการเป็นกระเทยนี่ห้ามตอแหลนะพี่
อ่ะอุ๊ย โอ้ยป้าตือค่ะ
เนี่ยพระก็อยู่ข้างหลังนี่โกหกไม่ได้เด้อ
อ้าวเร็วๆยามมึงมึงก็ทำไวๆหน่อยนี่ก็มีอยู่แล้ว ใส่ไปสิมึงมาทำอะไรอีกล่ะ
รู้สึกยังไงพี่จะกินลงไหม
ใจ ตกใจครับ
ฮะ
ลูกค้าชินแล้วค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าอร่อย
บะหมี่ขาหมูต้มยำค่ะ
ร้านนี้อร่อยแต่เจ้าของร้าน
เจ้าของดุ
อะไรนะ
ปากร้ายมาก
ขาหมูต้มยำบะน้ำค่ะ
บะหมี่ขาหมูต้มยำบาทนะทำไมมึงไม่ทวนให้กูล่ะกูจะจำได้ไหมล่ะ
ก็จำเองสิจำเอง หัดจำบ้าง
จำไม่ได้หรอกมันบอกสามสี่ห้าหกจานทำจำได้แค่สองจานป้า ไม่อยากทำผิดไม่อยากกินผิดเพราะแบบนั้นเฉยๆ
พนักงานเสิร์ฟยังมีมารยาทกว่าเจ้าของร้านอีกอะใช่ใช่ไหม
อ๋อแน่นอนค่ะป้า อันนี้คือให้บวกหนึ่งค่ะ
เขาพูดจาเพราะมากเจ้าของร้านทำไมใจร้าย
ไปเอาไปเอาขาหมูมาสิต้มยำนะนี่ไป
โอ
โอ้ย
้ย นี่เคล็ดลับความอร่อย
อุ้ยป้าขอโทษค่ะ
เคล็ดลับความอร่อย
โอ้ย
พี่หนวดขอโทษค่ะ ปกติ
มารยาทไม่ต้องแล้วค่ะที่จะแฉลงในโซเชียลแล้ว
อ้ายตายแล้ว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 
เจ้าของร้านเซ็งดูดูสิ
ลูกค้าเยอะด้วย
เนี่ย
พี่ช่วยด้วย
ลูกค้าก็มากินเยอะมากพี่เอาไงอ่ะ
ช่วยพี่เสกด้วย
พี่จะกินป่ะ
อร่อยครับกิน
อร่อยมาก็อร่อย
อร่อยอร่อย
ปูสเปรย์ได้ยังหอยจ้อปูได้ยัง
อ่ะ คือ ถามว่าอร่อยไหมก็
น้ำส้มได้ยังน้ำส้มไปเสิร์ฟให้
ดี
ก็มากินมากินก็เพราะว่าขอนแก่นไม่มีร้านให้อร่อยบ้าง
ป้าตือด้วย
ใครรู้ว่าร้านอร่อยที่ไหนแนะนำด้วยเพราะไม่รู้มากินที่ไหนมีจะกินร้านนี้
บะน้ำ บะน้ำบะน้ำบะน้ำแล้วก็ลวก.